สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูหญิงนะคะก็จะพาทำกล่อง pop up 2 ชั้นนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำเลยนะคะ สำหรับกระดาษที่ใช้นะคะก็จะเป็นกระดาษ100 ปอนด์นะคะ แล้วก็เป็นกระดาษสีนะคะ ในที่นี้นะคะเป็นกระดาษสีชมพูนะคะ ซึ่งเป็นกระดาษแข็งนะคะ เดี๋ยวเราไปดู วิธีการทำเลยนะคะ สำหรับวิธีการทำนะคะ ก็จะวัดนะคะช่องละ 9 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งจะมีจำนวน 3 ช่องนะคะ หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขีดเส้นค่ะ เราจะทำการวัดกระดาษนะคะ ให้เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสภายในอีกนะคะจำนวน 9 ช่องนะคะ ดังนั้นเราต้องวัด 2 ด้านนะคะ หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้กรรไกรนะคะ เป็นปลายกรรไกรนะคะ ขีดตามรอยเส้นที่เราได้ ขีดไว้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการพับนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ พับตามรอยนะคะ หลังจากที่เราพับตามรอยเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนที่คุณครูชี้นะคะ คุณครูจะ ใช้ปลายกรรไกรนะคะมา ขีดนะคะ เพื่อให้เป็นรอยนะคะ ในส่วนนี้เราจะไม่ตัดทิ้งนะคะ เราจะทำเป็นรูปหัวใจค่ะ เราก็จะทำการ ขีดนะคะ ทั้งหมด 4 ช่องนะคะ หลังจากขีดเสร็จแล้วเราก็จะพับนะคะ เพื่อให้เป็นรอยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้กระดาษ8 คูณ 8 เซนติเมตรนะคะ มาพับ แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดนะคะให้เป็นรูปหัวใจนะคะ เราสามารถตัดได้เลยนะคะ ทำให้สวยกับครูหญิงนะคะ เพราะว่าหัวใจของครูหญิงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะคะ มันดูไม่สวยนะคะ ตัดใหม่ค่ะ ขี้เหร่มากเลยนะคะ หัวใจ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำหัวใจนะคะไป วาดนะคะ ตามรอยนะคะ ในส่วนนี้เราจะตัดให้เป็นเหมือนรูปหัวใจนะคะ ทั้งสี่มุมเลยนะคะ หลังจากที่เราวาดตามรอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเลยนะคะ หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ กระดาษสีชมพูนะคะ ที่เราได้ ตัดเป็นรูปหัวใจนะคะ ติดลงไปใน สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้กระดาษสีอะไรก็ได้นะคะ ให้เป็นกระดาษสวยงามนะคะ หลังจากที่เรา ตัดกระดาษรูปหัวใจแล้วก็กระดาษทุกชิ้นส่วนพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะใช้กาวนะคะ ติดลงไป บนกระดาษ100 ปอนด์ที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ หลังจากที่ ได้ติดกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นชั้นที่1นะคะ เราก็ลองพับดูนะคะว่าสามารถพับได้ไหมนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำส่วนของ ฝากล่องนะคะ ฝากล่องนะคะ เราจะวัดจากด้านซ้ายนะคะ 3 เซนนะคะ แล้วก็จะวัดจากด้านขวานะคะ 3 เซนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะขีดเส้นค่ะ เราจะทำทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็3เซนเช่นเดียวกันค่ะ ฝั่งนี้ก็3เซนนะคะ หลังจากที่เราขีดเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ทำการ ใช้กรรไกรนะคะ กดตามรอยนะคะ หลังจากที่กดตามรอยแล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะ พับนะคะ อันนี้เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรอยเลยนะคะ ตามจุดที่เราได้มาร์กไว้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะทำเป็น มุมนะคะ แล้วก็ใช้กาว ติดนะคะ เดี๋ยวเราไปติดกาวเลยนะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะสำหรับ กล่องนะคะ ชิ้นที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนที่2กันเลยนะคะ ส่วนที่2นะคะ เราก็จะใช้กระดาษสีนะคะ จะวัดช่องละ7เซนติเมตรนะคะ หลังจากที่วัดเสร็จเราก็ขีดเส้นนะคะ ชั้นที่2นะคะ เราก็จะทำคล้ายๆกับชั้นแรกนะคะ แต่ว่ากระดาษที่อยู่ภายในกล่องนะคะ จะ เล็กกว่าชั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดู วิธีการทำตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันค่ะ หลังจากที่เราได้ทำแล้วนะคะ เราก็จะมาพับนะคะ ในส่วนที่เราพับนะคะ เราก็จะทำเป็นรูปหัวใจนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า จะ แปลกไปจาก กล่องที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปดู รูปหัวใจในส่วนที่2ของเราเลยนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นรูปหัวใจในแบบที่2ของเรานะคะ แล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นแบบไหนนะคะ ก็อยู่ที่ไอเดียของแต่ละท่านนะคะ อาจจะทำให้สวยกับครูหญิงก็ได้นะคะ อยู่ที่ไอเดียของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปทำให้ครบทั้ง4มุมเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งนะคะ เราก็จะใช้ กระดาษนะคะ เป็นกระดาษ100 ปอนด์นะคะ ที่เหลือจากกระดาษชิ้นแรกนะคะ มาตกแต่งให้ สวยงามนะคะ อันนี้เป็นส่วนของ กล่องนะคะ เป็นส่วนฐานของกล่องนะคะ ในชั้นที่2นะคะ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปทำ ส่วนของฝากล่องนะคะ ก็จะวัดเข้ามา3เซนเช่นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะติดกาวนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะเป็นกล่องนะคะ2ชั้นนะคะ เราสามารถนำกล่องนะคะไปติดสื่อการสอนหรือติดรูปก็ได้นะคะ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านนะคะ โอเค สำเร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็น กล่องชิ้นที่2นะคะ แล้วเราจะนำกล่องชิ้นที่2แล้วก็ชิ้นที่1นะคะ มา ติดกาวนะคะ ก็จะรวมกันเป็นกล่อง2ชั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการนำ กล่องนะคะ ชิ้นที่2นะคะ มาติดกาวนะคะ แล้วก็วางบนกล่องชิ้นที่1นะคะ ก็ สำเร็จแล้วนะคะ การทำ กล่อง pop up อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามนะคะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อที่จะทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ